เลิศฤดี ผู้ร่วมก่อตั้งแบรนด์วิโนนาคุณชัยรัตน์แสงจันทร์รองผู้อำนวยการ ด้านยุทธศาสตร์และบริหารองค์กรศูนย์ความเป็นเลิศด้านวิทยาศาสตร์องค์การมหาชน ผู้บริหารคณาจารย์มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและผู้มีเกียรติทุกท่าน ทางมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒมี การส่งเสริมสนับสนุนในการพัฒนางานวิจัยและนวัตกรรมทำให้เกิดองค์ความรู้ที่มีประโยชน์ และก็สามารถต่อยอดงานวิจัยให้มีศักยภาพในการที่จะนำไปใช้ในเชิงพาณิชย์ได้ ตลอดจนสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน ซึ่งมหาวิทยาลัยมีความยินดี ที่ได้ภาคเอกชนคือบริษัทวิโนนาคอสเมติกจำกัด ใช้สิทธิผลงานเรื่องจุลินทรีย์โปรไบโอติกสายพันธุ์แลคโตบาซิลลัสพาราแคซีไอ เอ็ม เอส เอ็ม ซี สามสิบเก้าขีดหนึ่ง อันจะก่อให้เกิดที่พึ่งพาทางเทคโนโลยีที่มีอยู่ภายในประเทศ ซึ่งเป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขัน สร้างความเข้มแข็งให้กับมหาวิทยาลัยและภาคอุตสาหกรรมใน ประเทศด้วยโปรไบโอติกเป็นจุลินทรีย์ที่มีประโยชน์ เมื่อได้รับปริมาณที่เพียงพอก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย โปรไบโอติกเองเนี่ยมีการทำวิจัยมากนะครับ ประมาณเกือบ ยี่สิบ ปีแล้วเริ่มต้น คราวนี้เนี่ยการที่เราใช้แลคโตบาซิลลัสในการที่จะมาเพิ่มจำนวนให้อยู่ในลำไส้ก็เหตุจากการที่เวลาที่คนเราเกิดอาการท้องเสียหรืออุจจาระร่วงเกิดขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ เราต้องไปกินยา antibiotic และการทับรับประทานยา antibiotic ที่ ที่ไม่ครบโดสเนี่ยมันก็จะก่อให้เกิดการดื้อยาต่อไป อันนั้นคือเหตุการณ์หนึ่ง อันที่สองก็คือว่าการที่เราได้แลคโตบาซิลลัสมาเนี่ย ในการวิจัยส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นของต่างประเทศ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางครั้งเนี่ย เชื้อมันไม่ได้ ไม่ได้ดีสำหรับ คนไทยหรือชาวเอเชีย เพราะฉะนั้นเนี่ยในการที่เราค้นพบ เชื้อตัวนี้ขึ้นมานะครับในสายพันธุ์ใหม่ที่เป็นสายพันธุ์เมืองไทยเนี่ยก็จะเป็นผลดีต่อสุขภาพของร่างกาย เพราะว่าแลคโตบาซิลลัสเองเวลาที่เรากินเข้าไปในกลุ่มของโปรไบโอติกเนี่ยมันก็จะทำให้ลดเรื่องของการอักเสบได้นะครับพอมันเพิ่มจำนวนมากขึ้นเนี่ยไอเชื้อที่มันเป็นปัญหาอยู่มันก็จะถูกแบนลงไปหรือว่าลดจำนวนลงไป ก็จะทำให้สามารถรักษาอาการท้องร่วงได้ อันนั้นคือเหตุผลหนึ่งที่ประโยชน์ของโปรไบโอติกจึงเป็นทางเลือกที่ดีอีกทางหนึ่งที่สามารถจะนำมาใช้ในกรณีของคนไข้ที่เป็น อาการท้องเสียหรือท้องร่วงได้นะครับ นอกจากนี้เนี่ยมันยังช่วยลดเรื่องการสะสมของไขมันได้นะครับ ลดเรื่องการอักเสบต่างๆที่บอกแล้วครับปรับสมดุล แล้วก็ เชื้อตัวนี้เนี่ยมันอยู่ในรายชื่อของอย.ที่เราสามารถที่จะนำมาใช้ในการบริโภคได้ด้วย เพราะฉะนั้นอันนี้จะเป็นครั้งแรกของการนำโปรไบโอติกสายพันธุ์ไทยที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพ ของงานวิจัยของมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒที่อนุญาตให้สิทธิบัตรให้สิทธิและการถ่ายทอดเทคโนโลยีเพื่อนำไปใช้ประโยชน์เชิงพาณิชย์ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับ